เหยียบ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 ผมยังไม่บอกให้ชะลออย่าเพิ่งยกครับไปไปไป
สนับสนุนโดย
สวัสดีครับนี่พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับวันนี้ Wongautocar อยู่กับที่สนามทดสอบนี่แหละครับเรียกได้ว่าเป็น new ก็ได้เขาเรียกว่า Xpander ครับเป็นรุ่นปกติแล้วก็เป็นรุ่น Cross ครับอันนี้เราไปลองมาแล้วนะแล้วก็เราได้แบบ ได้อรรถรสของรถคันนี้มากๆอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เพื่อนๆให้ฟังว่าเจ้าคันนี้น่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับเขาปรับปรุงและเขา เคลมไว้นะว่าเขาเป็นเจ้าแรกที่ใส่เครื่องยนต์ 1.6 ตัวใหม่ของเขาพร้อมกับขุมพลังไฮบริดตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่จะช่วยทั้งประหยัดน้ำมันนะครับผมช่วยเดินทางไกลมากกว่าเดิม ลดมลพิษแล้วก็เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กที่มีสิ่งนี้ใส่เข้ามาได้ เป็นเจ้าแรกในตลาดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเจ้า Xpander HEV ตัวใหม่นี้จะน่าสนใจอย่างไรบ้างนะเขามีการแรปให้ดูไม่ออกสำหรับช่วงล่างแล้วก็ พวกชุดแต่งต่างๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นวันจริงที่เรา on air เนี่ยก็จะดูออกเลยว่ามันเป็นยังไงมีลักษณะยังไงนะครับมีการปรับเปลี่ยนขึ้นให้ตัวรถมันดูบึกบึนขึ้นครับให้มันดูมีมิติที่ดูหล่อขึ้นกว่าเดิมครับแล้วก็เพิ่มโลโก้ตรงนี้เห็นไหมเราเห็นเลย HEV นี่แล้วก็อาจจะใช้เป็นแบบพวกกันชนเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วก็ด้านข้างครับก็จะมีโลโก้ HEV เช่นเดียวกันไฟ Daytime Running Light ก็มีมาให้เหมือนเดิมครับลมดำเมทัลลิกแบบนี้นะแล้วก็แต่งด้วยคิ้วโครเมียมแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์3ลูกเหมือนเดิมนะครับ กล้องมองรอบคันยังไม่มีมาให้นะครับผมแต่ว่าตัวเกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัยก็ใส่มาถ้าเราดูจากตรงกระจกเนาะ ถือว่ารูปร่างหน้าตาทำมาได้ดูสวยงามมากๆครับนี่ไฟตัดหมอกจะอยู่ทางด้านล่างนี้นะฮะยังเป็นหลอดไส้อยู่เนาะ ในส่วนเครื่องยนต์เนี่ยเขายังไม่ได้เปิดเผยมาทั้งหมดครับว่าเป็นเครื่องยนต์อะไรยังไงบอกเพียงแค่ว่าเป็นเครื่องยนต์รูปแบบใหม่ครับที่เขาใช้เครื่องยนต์ 1.6 ลิตรนะครับ MIVE MI เรียกยากนิดนึง MIVEC นะครับ ขนาด 95 แรงม้านะครับผมแล้วก็ 134 นิวตันเมตรซึ่งเอาจริงนะถ้าของเดิมเนี่ยมันมากกว่าครับอยู่ที่ 105 แรงม้า 141 นิวตันเมตรแต่ว่าตัวนี้ข้อได้เปรียบเลยก็คือเขามีมอเตอร์ไฟฟ้าครับที่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่111 แรง 116 แรงม้านะครับ 255 นิวตันเมตรแต่ผมต้องบอกอย่างนี้ครับเขายังไม่บอกตัวเลขที่รวมกันแล้วได้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆลองบวกดูลองดูการทดสอบจาก0ถึง100ที่ผมได้ทำมาเนี่ยคือถ้า instructor นะครับเขาจับตอนที่ผมนั่งนะฮะโดยใช้ตัว ถ้าผมจำไม่ผิดตัวเลสนะ ผมได้ประมาณสัก 9.7 9.8 วินะครับผมแต่พอเราใช้ตัว Dragy ผมจะได้ประมาณสัก 10.1 ซึ่งจริงๆนั้นต่างกันเสี้ยววินะครับเร็วกว่าเดิมเยอะขึ้นเยอะมากๆนะครับนี่ตัวนี้คือใช้ได้เลย ตัวนี้เนี่ยได้ยางเป็น Ecopia ครับ 205/55 R17 นะครับก็ทางล้อหน้าแล้วล้อหลังเนี่ยจะเท่ากัน แต่เขาเคลมไว้ว่าระบบช่วงล่างของเขาปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับทำให้มีสมรรถนะในการขี่ที่ดีขึ้นการโยนตัวการเข้าโค้งหรืออะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับแล้วก็ทั้ง4ล้อเนี่ยเพื่อนๆจะได้ดิสเบรกด้วยนะ ลายล้อก็จะเป็นประมาณนี้ครับคือเขาปิดไว้มันเหมือนหลอกครับแต่ที่จริงอ่ะมันเป็นลายแบบนี้เลยแล้วก็เป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมนะครับ ground clearance เขาถูกปรับลดลงประมาณ15มิลฮะ เหลือ205มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ถามว่าถ้าเราขับ ไปในทางฝุ่นหรือว่าทางที่เป็นออฟโรดเนี่ยจะลำบากไหมขึ้นทางนั้นทางนี้ลำบากไหมผม confirm เลยว่า ได้ง่ายสะดวกแน่นอนครับคือเราเห็นได้ชัดเลยว่าตัวรถอ่ะมันดูเตี้ยลงกว่าเดิมแบบนี้นะฮะกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวให้ blind spot อยู่ไหนนะ ไม่มีแฮะ มือจับประตูครับได้ keyless นะครับเป็นการปลด กดตรงนี้ล็อกแล้วก็ กดอีกครั้งนึงเป็นปลดล็อกนะครับทั้งสองฝั่งแล้วก็จะเป็น โครเมียมมือจับทั้ง4บานแบบนี้เลยนะครับกรอบเฟรมเอ่ยอะไรเอ่ยแบบนี้เลยนะ จะเห็นได้ว่ามิติตัวรถแล้วก็ความยาวเนี่ยเขาเผื่อการออกแบบมาสำหรับรถครอบครัวจริงๆนะครับตัวนี้เพื่อนๆเห็นไหม ระหว่างประมาณโครงเสา B เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่คนขับนั่งเนาะแล้วก็ตั้งแต่โครงเสา B ประตูมันยาวกว่าแบบนี้นะฮะแล้วตัวเบาะอะไรเดี๋ยวเราพาไปดูว่ามันพับได้เหมือนเดิมดีเหมือนเดิมนะครับให้ดูฝั่งท้ายก่อนนิดนึง ครีบฉลามมีมาให้แล้วก็นี่สปอยเลอร์หลังเบรกไฟเบรกดวงที่3ที่ปัดน้ำฝนนะครับ shape ของไฟท้ายเนี่ยเหมือนกับในปาเจโร่เลยนะสวยดีนะครับไฟเบรกหรือไฟถอยนะครับจะเป็นหลอด LED นะครับแต่ว่า เนี่ยไฟเลี้ยวเราเห็นเลยว่าเป็นหลอดไส้นะครับ กล้องมองหลังมีมาให้อยู่ตรงนี้นั่นเองโอเคเราถอยมาให้ดูนี่โลโก้ HEV นะครับ ให้ดูเต็มๆเห็นไหมชุด กันชนเอยอะไรเอยโดนปรับเปลี่ยนหมดนะครับให้มันดูสวยยิ่งขึ้น อ่ะดูนิดนึง ยังเป็นมือเปิดแบบแมนนวลอยู่นะครับผมมีจับปิดแบบนี้แล้วก็โช้คจะต้นไซส์ประมาณนี้นะฮะการเปิดปิดก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างรวดเร็วอ่ะเราปล่อยนี่แล้วก็มี smooth อีกนิดนึงนะฮะถ้าดูจากมิติที่ผมยืนอยู่เนี่ยเห็นปะสูง173นะครับ174ประมาณนั้นก็ยังเหลืออีกประมาณคืบหนึ่งแบบนี้นะฮะ โอเคนี่เห็นป่ะพับเบาะ ไปแล้วก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับการวางของอันนี้พับแล้วเหลือสักประมาณ5ที่นั่งนะการดึงอะไรก็จากตรงนี้ได้เลยอึ๊บ เห็นไหมแล้วก็ปลดจากตรงนี้อึ๊บ นี่เรียบแบบนี้เลยนะครับมีที่วางของเล็กๆน้อยๆช่องวางแก้วตอนหลัง power outlet นะครับที่ใส่โทรศัพท์ แล้วก็นี่ที่เสียบเบลต์ข้างหลังมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับที่วางแก้วมีมาให้ตรงนี้จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ จะเอ๋ เป็นแบตเตอรี่ลูกหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยวางอยู่ทางด้านกึ่งกลางรถแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องตัวระบบขับเคลื่อนนะครับจะอยู่กึ่งกลางตัวรถทำให้ สมรรถนะแล้วก็จุดศูนย์ถ่วงของตัวรถเนี่ยดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับนี่ถือว่าออกแบบมาได้ดีเหมือนเดิมนะครับข้างหลังก็มีสาย belt เอยอะไรเอยแต่ว่ามันปรับระดับไม่ได้นะครับเห็นไหม เราให้ดูผู้โดยสารตอนไหนก่อน อึ๊บ ไหนดูซิมียางอะไหล่หรือเปล่า อึ๊บ ไม่มียางอะไหล่นะครับท่อออกเดียวนี่ ช่วงล่างก็เป็นประมาณนี้นะครับ โอเคให้ดูผู้นั่งตอนหลัง ชุบ นี่ตรงนี้พลาสติกนะครับผมแล้วก็หนังทำเป็นสีน้ำตาลนะครับตัดกับสีเงินแล้วก็ทำลายคาร์บอนมือจับเอยอะไรเอยคือพอเป็นงานประกอบไทยเนี่ยมันค่อนข้างเนี้ยบกว่าเดิมนะมันไม่มีแบบคมๆไม่งานประกอบดูดีขึ้นเยอะกว่าเดิมมากๆเลยครับแล้วก็ที่วางแก้วใส่ได้ ประมาณหนึ่งเลยแบบนี้นะแล้วก็ที่เหยียบเอยอะไรเอยเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนนี่ที่ล็อกเด็กก็มีมาให้ตามปกตินะครับ ตัวเบาะครับ ตรงนี้จะเป็นที่พับแล้วก็ที่เอนเห็นไหมจะเป็นพับแบบนี้นะครับผมแล้วก็เราสามารถปรับเอนได้ค่อนข้างเยอะ อึ๊บ นี่อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่เอนครับ60ขวาจะเป็น60แล้วก็ซ้าย40นะฮะ ช่องแอร์ยังอยู่ทางด้านบนเหมือนเดิมแบบนี้นะแล้วก็ปรับความแรงได้แต่ว่ายังปรับอุณหภูมิไม่ได้นะครับ นี่มี4สล็อตด้วยกันแล้วก็ข้างหลังครับมีช่อง power outlet Type C แล้วก็ Type A มาให้แบบนี้เลยถือว่าทำได้ดีแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับเลื่อนหน้า โอเค นี่ปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้ค่อนข้างเยอะครับผู้นั่งตอน2เนี่ยถือว่าทำได้นั่งแล้วสบายนะฮะ นี่เบาะก็ค่อนข้างนิ่มเหมือนเดิมนะครับ ที่วางแก้วก็ดึงสลักตรงนี้นะครับเพื่อเปิดเขาออกมาตรงนี้นี่เป็นแบบนี้นะครับ พักแขนเอ่ยอะไรเอ่ยก็ว่ากันไปเนาะไซซิ่งค่อนข้างใหญ่ นี่ผู้ขับขี่ชุบ พลาสติกนะครับผมแล้วก็ตัวปุ่มล็อกกระจกออโต้1บานนะบานอื่นเป็น อาจจะต้องกดค้างนิดนึงนะครับตัวคาร์บอนตัดด้วยสีเงินแล้วก็หนังสีน้ำตาลนะฮะนี่ที่วางแก้ว เบาะเป็นการปรับแบบแมนนวลทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเลื่อนหน้าถอยหลังหรือว่าปรับนี่ ระดับความสูงของตัวเบาะเห็นไหม นี่เป็นการหมุนแบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็เอนจะเป็นตัวนี้นะฮะ คือมันเป็นโครงสร้างที่เขาล็อกมาแบบนี้เลย เวลาเราขึ้นไปนั่งครั้งแรกเนี่ย เราจะรู้สึกว่า <laughs> ค่อนข้างสูง <laughs> แต่ว่านั่งแล้วทัศนวิสัยก็โอเคนะ มีตัวเกี่ยวกับเรื่องระบายความร้อนต่างๆนะครับ เบรกอะไรเอ่ยแล้วตรงเนี้ยที่เปิดฝากระโปรงเขายังไม่อนุญาตให้เราเปิดนะครับ ที่ใส่เหรียญปรับกระจกอยู่นี้ปุ่ม power นะครับช่องแอร์เป็นแบบนี้ แล้วก็ตกแต่งด้วยหนังข้างบนเป็นพลาสติกนะครับพวงมาลัยปรับจูนใหม่ไฟฟ้านะ แล้วก็ ดีไซน์ใหม่สวยสวยใช้ได้เลย ตัดด้วยสีดำ gloss ตัดด้วยสีเงินแบบนี้นะครับ มี Entertainment แล้วก็ระบบ Cruise Control มาให้นะไม่ใช่ Adaptive นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านนี้ Lane Sensor อยู่ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยโคตรชอบดีไซน์ใหม่ เราอยากจะ เปิดให้เพื่อนดูจัง เปิดได้ไหมอะ กุญแจไม่อยู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปหารถที่เปิดได้ดูกันว่าเป็นอย่างไร โอเค คันนี้มีตัวเขาสตาร์ทไว้อยู่นะครับ จะให้ดูก่อน เราลอง กด power off ก่อนปึ๊บ หน้าจอเนี่ยเขาถูกดีไซน์ใหม่ครับ ให้มันสวยขึ้น แล้วก็ เราลองกดเหยียบเบรกแล้วกด start ว้าว สวยใช้ได้เลยนะ เห็นไหมสวยมากๆเลย แล้วก็ ตรงด้านข้างเนี่ยมีเว้นจุดอับสายตานะครับ อันนี้การออกแบบที่ดีระหว่างโครงเสา A กับกระจกมองข้างนะฮะเนี่ยพวงมาลัย feeling ดีมันมีความสปอร์ตครับ แล้วก็น้ำหนักกำลังดีมากๆเลย โอ้โหโคตรชอบสวยมากนี่ตรงนี้แล้วก็มันจะเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่นะโหมดการขับขี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 7 โหมด นี่โหมดแรกก็จะเป็นโหมด Charge ครับ ชาร์จเร็วเขาบอกเขาเคลมไว้เร็วเลยนะ0อ่ะ10ถึง 90%เนี่ยใช้เวลาสักประมาณ 3 หรือ 5 นาทีเท่านั้นนะครับ ก็เต็มแล้วนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นโหมด EV ก็วิ่ง pure โหมด Normal ในเมือง โหมด Wet ถนนลื่น โหมด Gravel ก็ถนนลูกรังออฟโรดนิดๆนะฮะ แล้วโหมด Tarmac ก็คือแบบเหมือนคล้ายๆโหมดสปอร์ตนะครับ แล้วก็โหมด Mud นี่เห็นได้อย่างชัดเจนแบบนี้เลยนะ มีรอบความเร็วมีอะไรให้เราดูอย่างชัดเจนนะครับ รองรับคำสั่งเสียงด้วยนะนี่เจ๋งมากนะฮะ จอตรงกลางก็ดีไซน์ใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นแบบ touch screen ดูซิรองรับ Apple CarPlay แน่นอน Android Auto ด้วยนะครับ นี่แล้วกดดูกล้อง จะเป็นกล้องหลังนะครับ แต่ว่าก็อาจจะนิดนึงอ่ะยังไม่ได้ชัดอะไรมากนะครับ พวกเส้นพวกเนี้ยมันจะตามพวงมาลัยเรานะครับ มีเลี้ยวเลี้ยวอะไร นะฮะ นี่เชื่อมต่อ USB ระบบปรับการแสดงผลอะไรเอ่ยเนี่ยเดี๋ยวไว้ค่อยไปเล่นกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็นี่กดแหล่งข้อมูลนิดนึง เห็นไหม มี AirPods Bluetooth USB รองรับหมดแบบนี้เลยนะ ในจอเห็นไหมอะ <laughs> อ่ะเรากดกล้องใหม่ให้ดูนะมันมีปุ่มกล้องตรงนี้เลยนะฮะ โอเคเห็นไหม ก็ประมาณหนึ่งนะ แล้วก็ช่องแอร์ครับเป็นแบบนี้ตกแต่งด้วยสี เงินปัดลวดลายนะอันนี้สวยนะครับแล้วก็มีช่องวางของมาให้ตรงนี้เป็นหนังนะครับแล้วก็การปรับแอร์เนี่ยจะเป็นโซนเดียวอยู่ก็คือซ้ายจะเป็นพัดลมนะครับขวาจะเป็นอุณหภูมิความเย็นนะฮะแล้วก็มี AC มีอะไรอย่างนี้นะครับช่อง Power Outlet 120 วัตต์นะครับ12 โวลต์แล้วก็นี่ครับเป็นช่อง USB Connect นะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จ 5 โวลต์ 2.1A แบบนี้นะเป็นช่อง USB Type A นะครับ ที่วางโทรศัพท์แล้วก็ที่วางนามบัตรอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปแล้วก็ที่วางของเล็กน้อยๆนะครับไม่ได้บุหนังนะแต่ทำมาเป็นแบบ กูขะนะครับ Drive Mode อยู่ตรงนี้เกียร์เนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงใหม่ครับก็คือถ้าเพื่อนๆจะลงใช่ไหมครับเหยียบเบรกปุ๊บกำทางด้านข้างข้างตรงนี้นิดนึงแล้วก็ดันลง เนี่ยก็จะเป็น D dog นะครับแล้วก็ดันขึ้น1ทีดันขึ้นค้างจะเป็น N นี่แล้วก็หรือดันลง1ครั้งแล้วดันลงอีก1ครั้งให้มัน regen หรือว่าเป็นการหน่วงของคันเร่งที่เยอะขึ้นกว่าเดิมก็เป็น B นั่นเองครับกด P เป็น parking แล้วก็ตรงนี้ครับเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีให้แบบครบเลยนะแล้วก็นอกจากนี้ครับทุกครั้งที่เราก่อนออกตัวครับแล้วเรากดออโต้โฮค้างไว้นะเมื่อเราปรับลงเป็น D เนี่ย เขาจะยังไม่ออกตัวทันทีครับเพราะว่าติดออโต้โฮนะเราแค่แตะคันเร่งนิดนึงตัวรถก็ออกให้เราแล้วนะครับอันนี้คือทำมาดีมากๆเลยช่องวางแก้วแล้วก็ตรงนี้ครับที่วางแขนค่อนข้างใหญ่เวลาเราขับทางไกลเนี่ยไอ้ตรงนี้นุ่มนุ่มเลยอ่ะเนี่ยกดลงไปบุ๋มแบบนี้เลยนะ อันนี้ทำมาดีนะฮะเป็นสีน้ำตาลนะแล้วก็ข้างในมีช่องว่างอีกประมาณหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้ soft ไหมจึ๊บไม่ soft นะฮะ โอเค <laughs> ข้างบนกระจกตัดแสงออโต้นะครับแล้วก็ไฟเพดานเป็นสี อะไรเอ่ยอ๋อสี warm นะครับแล้วก็นี่ที่ใส่นามบัตรแล้วก็ไฟไม่มี ปึ๊บ ไม่มีไฟนะครับทั้งคู่เลย ตรงนี้แล้วก็มีช่องดูดอากาศที่ flow มาจากทางด้านหน้านะครับ เข้าช่องแอร์เอ่ยอะไรเอ่ยเป็นการหมุนเวียนของอากาศภายในรถนั่นเองครับตัวพวงมาลัยยังเป็นการปรับแบบ manual อยู่นะฮะก็ขึ้นลงเข้าออกได้นะครับ4ทิศทางถือว่าทำมาค่อนข้างดีอยู่พอสมควรนะฮะผู้นั่งตอนซ้ายไหนดูซิ ดีไซน์เหมือนกันทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเป็นการปรับแบบ manual เหมือนกันนะเลื่อนหน้าถอยหลังแต่ว่าปรับระดับความสูงไม่ได้นะครับ นี่ touching เอ่ยอะไรเอ่ยก็เน้นไปในทางนุ่มครับ ตรงนี้มีที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จะเป็นช่อง flow เกี่ยวกับ นี่อากาศทางด้านล่างตรงนี้มาให้นะฮะ นี่มีแอร์ออกแบบนี้นะในกรณีที่เราหาที่จอดไม่ได้นะครับแล้วเราอยากที่จะ จอดขวางหรืออะไรก็ตามนะครับเผื่อคนจะเข็นรถเรานะให้เราทำอย่างนี้ครับ ก็ นี่ตอนนี้เป็นตำแหน่งเกียร์ P เห็นไหมให้เราเหยียบเบรกนะครับแล้วก็ปลดเบรกมือไฟฟ้า หายแล้วนะฮะแล้วก็จุ่มลงไปที่ P ค้างไว้นะครับแล้วดันไปข้างหน้าปุ๊บ นี่มันจะขึ้นว่าจดจำตำแหน่งเกียร์ N ครับ เท่านี้แล้วก็เพื่อนๆก็ดับเครื่องนะฮะ จะเห็นได้ว่าเบรกมือไม่ติดนะครับเท่านี้เราก็สามารถเข็นรถได้แล้วเขาจะมีทดสอบกันด้วยทั้งหมด 2 สนาม 2 รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือเป็น on road นะครับใช้ในชีวิตประจำวันใช้โหมดการขับขี่ใช้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยที่เพื่อนๆใช้ในชีวิตประจำวันมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสัก 4 โหมดนะครับหลักๆซึ่งตัวรถนะผมต้องขอบอกว่าเขามีด้วยกันทั้งหมด 7 โหมดเพื่อนดูป้ายตรงนั้นสิ เขาเขียนว่า HEV 7 Drive Mode AYC ครับแล้วก็ถ้าคนเคยใช้ในรถยนต์ Mitsubishi นะครับจะรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบ AYC ที่ช่วยทรงตัวเสถียรภาพนะครับในการทรงตัวเสถียรภาพไม่ใช่สิการทรงตัว ในจังหวะให้ตัวรถเนี่ยมันมีเสถียรภาพในการเข้าโค้งที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ ในหลายๆโหมดตัวนี้มีบทบาทเข้ามาแล้วเพื่อนๆ อีกด่านหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆถ้าดูไปไกลนะครับจะเป็นด่านของ Off Road นั่นเองครับผมต้องขอบอกว่าตัว Off Road เนี่ย โคตรสนุกเป็นรถครอบครัวนะครับเป็น MPV ไซส์เล็กที่ ขับสนุกมากนะครับมีโหมดการขับขี่ผมพูดถึงโหมดการขับขี่ก่อนก็ได้โหมดแรกก็คือจะเป็นโหมดตัว Charge ครับลักษณะการชาร์จก็คือเครื่องยนต์ทำงานตัวรถจอดนิ่งสนิทแล้วก็ จะเป็นการเหมือนคล้ายๆปั่นกระแสไฟเข้ายังแบตเตอรี่นั่นเองครับส่วนอย่างที่2เนี่ยก็คือเป็น EV Priority ตัวนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับ ถ้าแบตเตอรี่เต็มหรือว่ามีกำลังไฟที่พออยู่นะครับตัวรถเนี่ยก็จะใช้ไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่ทำงานร่วมกันทำให้มันไปได้อย่างเงียบๆเหมือนคุณใช้ตัว เหมือนขับรถ EV อยู่นั่นเองครับนี่ไปแล้วไปแล้ว แล้วก็อย่างที่3ครับจะเป็นโหมด normal นะก็เหมือนใช้ชีวิตประจำวันนะครับทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ตัว EV จะทำงานอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อย่างที่4ครับจะเป็นโหมด Wet ก็คือถนนเปียกเนี่ยสนาม on road เนี่ยเราจะได้ลองโหมด Wet ด้วยนะครับแล้วก็โหมดที่5ครับจะเป็นโหมด Tarmac ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆโหมดสปอร์ตครับที่ ตัวช่วงล่างเครื่องยนต์กำลังทุกอย่างนะครับจะเซตพร้อมในการที่เราขับขี่แบบ performance อะไรประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าระบบ AYC เนี่ยจะเข้ามาทำงานแบบเต็มสูบเลยนะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นโหมด Mud ครับโหมด Mud เนี่ยก็คือเราจะวิ่งอยู่บนถนนที่เป็นแบบ ขี้เลนดินๆเหมือนหรือว่าเพื่อนๆลุยในถนนที่แบบ เข้าป่าเขาอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็โหมด ก่อน Mud เนี่ยที่จริงมันจะมีอีกโหมดหนึ่งนะเขาเรียกว่าโหมด Gravel ครับโหมด Gravel เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่เราขับไปในถนนลูกรังครับที่ไม่ได้เปียกมากแต่ตัวรถเนี่ยยังช่วยรักษาเสถียรภาพได้ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งนะฮะตอนนี้เราอยู่ในสถานีของ ทางโคลนนะฮะทางลูกรังมันเป็นทางของเรานะฮะ เราก็มาตีบวกกันอีกรอบหนึ่งฝึก skill ในการที่ขับ แบบนี้นะครับ รอบแรกเนี่ยเราจะลองด้วย normal mode แล้วก็จะเป็นเส้นทาง slalom ก่อน แล้วก็ค่อยเป็นโดนัทใช่ไหมฮะ โอเค เขาให้ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับไม่เกินครับไม่เกิน
ไม่เกินนะฮะ
ใช่
อ๋อ understeer มา
ครับจากนั้นเข้าช่องครับ
โอเค
ครับหมุนสองรอบครับทางนี้ครับ
นี่ เมื่อกี้ โอ้ พี่เขาขับได้โหดมากเลยครับ ขับแบบชิลๆเหมือนไม่มีอะไร <laughs> พอมาเป็นเรานะครับ ก็เจอแบบนี้ในสภาวะ normal mode ก็มี ลื่นเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม
โอเคครับจากนั้นลองเปลี่ยนโหมดดูครับผม
โอเค เดี๋ยวเราชะลอนิดนึง เนี่ยแหละ ข้อดีคือเราสามารถเปลี่ยนโหมดเป็น
Gravel ครับ
Gravel ได้นะครับ Gravel ก็จะช่วย
ต่อได้เลยครับ
มีเกี่ยวกับระบบช่วยเหลือช่วงล่างเข้ามานะครับ ให้ตัวรถเนี่ยมันคุมอยู่ในสภาวะที่ถนนไม่ปกตินะครับนี่ เออจริงแฮะ คือมันเหมือนว่ามันจะหลุดๆนะ แต่ว่ามันก็ดึงกลับมาให้เรานะครับ อันนี้คือ เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่เขาใส่มาในโหมดการขับขี่ถึง 7 โหมดด้วยกันนะครับ อ๋อ ลืม โทษทีครับพี่
ครับ ถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับลองดูครับ
<laughs> โอเค เออ เนี่ย อาการ under ที่เมื่อกี้เราเจอนะฮะ มันก็หายไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวตรงนี้เรามาใช้ mud mode นะครับ อึ๊บ โอเค เปลี่ยนโหมดปุ๊บ ง่ายแฮะ น้ำเยอะครับ หลุมลึกนะครับ แล้วก็นี่เส้นทาง มันจะมีทาง คือเวลาเราวิ่งในป่านะครับ ในที่ทางเราไปมาหลาย ๆ จุดเนี่ย พยายาม วิ่งในทางที่มันมีรอย ของ เขาเรียกว่าอะไรอะ รอยล้ออะไรอย่างงี้นะ มันเหมือนแบบคนนำทางไว้แล้วนะครับ แต่ก็เนี่ยแหละ เราลองสมรรถนะของตัวรถให้รู้นะครับ ลอง ว่าตัวรถมันจะไปได้ถึงไหน ถึงแม้ว่าคันนี้เนี่ย ขับเคลื่อนแค่2ล้อ แต่เขาก็ยังสามารถไปในทางที่ เป็นโคลน เป็นหลุม เป็นบ่อแบบนี้ได้อย่างสบายนะครับ เมื่อกี้ อีกอย่างหนึ่งในการที่เราขับ ถนนที่มันเป็นขี้เลนขี้โคลนเยอะๆเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้เพื่อนๆเหยียบคันเร่งเยอะนะ เราอาจจะต้องดูรอบแล้วก็ค่อยๆไต่แล้วค่อยๆไปในทางที่เป็นเส้นทางที่เขามี guideline ไว้อยู่แล้วจะดีกว่านะครับ ไม่งั้นก็ อาจจะติดได้แต่ว่าเนี่ยแหละระบบเข้ามาช่วยเยอะนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆกับรถ sizing นี้ แล้วก็ นวัตกรรมที่เขาให้มาอันเนี้ยขอชื่นชมเลยนะครับ
ซ้ายครับ
อ่า คือ handling พวงมาลัยดีดี
โอเคครับ เชิญเลยครับ ลองพยายามรักษาความเร็วไว้ประมาณ 50 ตลอดครับ เดี๋ยวผมช่วยดูให้
อ่า ได้ครับพี่
เพื่อที่จะได้ concentrate กับการขับ
อ่าเดี๋ยว
ไปได้อีกนะครับ ไปได้อีก
เราดูลายก่อนพี่ <laughs> โอเค
ประมาณนี้ครับ
ครับพี่
ประมาณนี้ครับความเร็วประมาณนี้รักษาไว้เลยครับ
ได้
ประมาณนี้นะครับ รักษาไว้ครับ
ได้ครับพี่ อืม
นี่ผมอยากให้จำ handling ไว้นะครับ
ครับพี่
แล้วก็เรื่องของ grip จำไว้นิดนึงตรงนี้ลดความเร็วนิดนึงครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องจอดเพื่อเปลี่ยนเป็น
อืมอืม
EV
ครับ อืม โอเค
โอเคครับ เดี๋ยวจอดรอนะครับเดี๋ยวจอดตรงนี้ครับ
อ่า
จอดนะครับ
จอดเลยใช่ไหมพี่
จอดครับ
ปึ๊บ
โอเคครับ ขึ้นดันขึ้นเดี๋ยวรอสักครู่ครับผม มีข้าม track ที่เดินข้าม track เสร็จเราแจ้งด้วยนะครับ ขออนุญาตครับ
ครับพี่
มีตัด track มีหนึ่งจากออฟโรด
<laughs> อันตราย
ที่ข้าม track เสร็จหรือยังครับ ที่ข้าม track โอเค
ครับ
เชิญได้เลยครับผม
ได้ครับ โอ
นะครับถ้าเราค่อยๆเดินคันเร่ง้ไปเรื่อยๆครับ จะเห็นว่ามันยังเป็น EV ไปเรื่อยๆเลย
อ่า
ที่ผมบอกแหละว่ามันไม่ได้ fix เลยว่าจะต้อง
อ่าอ่าอ่า
60 แล้วเปลี่ยนเป็นมีเครื่องยนต์ช่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ดึงเหมือนกันนะเนี่ยคือมันเป็นการไต่ความเร็วโดยที่คุณไม่ต้องกระทืบคันเร่งคุณไม่ต้องอะไรเลยคุณให้
ใช่ครับ
มันไหลไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีช่วงจังหวะแบบคาบเกี่ยวระหว่างประมาณ60อ่ะเหมือนมันแบบชูดไปอีกนิดนึงอ่า
โอเคครับ ตรงนี้ลองผ่านที่ความเร็ว
โอ้
50 เราจะเป็นกอดโค้งซ้ายด้านในนะครับ
ได้ครับพี่
ประมาณนี้ครับ ความเร็วประมาณนี้รักษาไว้เลยครับ
ได้ครับ
ถ้ามันถลายนิดหน่อยปล่อยมันครับ
ระบบช่วย
เพราะอันนี้ผมอยากให้จำ feeling ไว้แล้วเดี๋ยวเราไปเทียบกับตัว
อ่าอ่า
wet mode
ได้ครับพี่ อ่า
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจอดที่ตรงธงแดงครับ
โอ้ ใช้ได้เลย
ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น Tarmac นะครับ Tarmac จะอยู่ก่อนสุดท้ายครับก่อน
ได้ครับพี่
mud
โอเค
โอเคครับ เส้นทางเดิมเลยครับเชิญเลยมีกองเชียร์ด้วย
<chuckles> ครับ <laughs>
<laughs> อันนี้ครับเกียร์จะเปลี่ยนเป็น
อา
B นะมันจะมีเวลาที่เราถอดคันเร่งก็จะมีหน่วงเยอะขึ้น
อา
เห็นไหมที่ผมบอกเวลาเข้าโค้งมันก็จะมีความหน่วงที่เรารู้สึก
ใช่ๆๆ
control ง่ายขึ้น
ใช่ๆๆช่วยให้ได้เยอะเลย
แล้วก็ AYC ครับทำงานเต็มร้อย
คือ อืม อาแค่คุณยกนิดหนึ่งนะมันมาทันทีเลยนะ <laughs>
ใช่ใช่ และเครื่องยนต์จะแทบจะ standby ตลอดครับ
อา
นะถ้าเทียบ grip กับรอบแรกอะ grip จะดีขึ้น
ใช่ๆๆๆเห็นชัดเลยว่าระบบอะเขาช่วยเราค่อนข้างเยอะนะแล้วก็การที่เราจะ
ใช่ครับ
control ในโค้งก่อนเข้าโค้งอะคุณก็มันมีตัวช่วยให้คุณแบบเข้าโค้งได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ
อา
ลองอันนี้ shoot ได้เลยครับ ไม่ต้องจอดแล้วครับ
เนี่ยเครื่องยนต์ทำงานถ้าคุณกดถ้าในความรู้สึกนัดประมาณเกิน 50% อะหรือว่าคุณแบบ
นะครับ
kick down ลงไปอะมันจะแบบเครื่องยนต์มันจะติดทันทีนะครับ
แต่อันนี้มันอยู่ tarmac นะครับพออยู่
อา
tarmac ปั๊บมัน standby พร้อมจะติดอยู่แล้ว
อาโอเค
เดี๋ยวเราโค้งขวาไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยนเป็น
ได้ครับ
wet ให้นะครับ
ได้ครับ
ลองเทียบดูอันนี้เราจะวิ่งด้วยความเร็ว 50 เหมือนเมื่อสักครู่เลย
ได้ครับ
กอดโค้งซ้ายด้านในครับ
ได้ครับ
ประมาณนี้ครับ ไปเลยครับไปเลย
โอ้ยอุ๊ยช่วยเยอะเลย
เข้าเร็วกว่ารอบแรกด้วย
<laughs> ผมลองให้มันแบบ over ไปนิดหนึ่ง
ใช่
เอ
แต่มันแก้ได้ดีเลยครับ
อ เฮ้ยมันแก้อยู่เลย
ใช่
ว้าว
โอเคครับ
สุดยอดครับ
จบการทดสอบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปต่อ่แถวครับ
นี ได้ครับ
ผมบอกว่าแพ็กเกจเขาโอเคอยู่ครับ
ใช่ๆๆๆๆ โอ้ไม่น่าเชื่อ <laughs> ประทับใจ Handling ดีมาก คือพอจูนนู่นนี่ใหม่มีแพ็กเกจมีระบบช่วยขับขี่เยอะแยะนี่ทำให้คนที่อาจจะขับไม่เก่งหรือว่าอาจจะแบบเดินทางครอบครัวแล้วอยากมีความปลอดภัยตรงเนี้ยช่วยได้เยอะมากๆว้าว
ถูกต้องครับ ใช่ครับถูกครับ ผมว่าในส่วนของแต่ละโหมดอะ
ตบมือให้
แล้วก็การเปลี่ยนโหมดเข้าใจง่ายด้วย
อืม ใช่ครับพี่ ขอบคุณมากเลยครับอืมครับ
ขอบคุณครับ
ถือพวงมาลัยตรงไปเลยครับ ไปครับอย่ายกครับเหยีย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 บผมยังไม่บอกให้ชะลออย่าเพิ่งยกครับไปไปไป โอเคเบาครับเบาเบรกเบาๆครับเบาเบา จอดตรง
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า New Xpander ทั้ง Xpander ตัวปกติแล้วก็ตัว Xpander Cross นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ HEV Hybrid นั่นเองครับกับ 7 ฟังก์ชัน ระบบการขับขี่พร้อมกันกับ AYC เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่ 1 เนี่ยจะราคาเท่าไหร่ทั้ง 2 รุ่นนะครับ หรือเพื่อนๆชอบฟังก์ชันไหนอะไรยังไงบ้าง มาเม้นคุยกัน เดี๋ยวคลิปเนี้ยจะ on วันที่ 1 สักผมจำไม่ได้ว่ากี่โมงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน โอ้ยตื่นเต้นแล้วก็ชอบมากนี่ตอนนี้เขากำลัง hot lap อยู่ครับ ขับโดยนักแข่งระดับโลกของทาง Mitsubishi นั่นเองครับ เดือดมากๆ โคตรมันมันแบบ ไม่รู้จะมันไงเพื่อนๆดูดิโอ้ย ลาไปด้วยภาพ hot lap เดือดๆแบบนี้นะฮะ อ้าวหือรถขับสองนี่ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย